วันนี้เราก็จะมาทำ ผัดซีอิ๊วกัน เส้นที่เราซื้อมาจากตลาดมันจะติดเห็นไหมคะ เราต้องฉีกอย่างนี้ ฉีกอย่างนี้ มันจะติดออกมาอย่างนี้ ฉีกออกมาอย่างนี้ บางทียาวเกินเราก็มาตัด นี่เส้นมาอย่างนี้ปุ๊บใส่น้ำมันหอยเพิ่มรสชาติ แล้วก็ได้สีที่สวยด้วย นี่ เคล็ดลับความอร่อย ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่น้ำมันหอยบางคนใช้ซีอิ๊วดำนี้เราใช้น้ำมันหอยเพราะว่ามันเพิ่มรสชาติ เห็นไหม มันเพิ่มมันได้รสชาติด้วยอ่ะ ขยำไป นี่ได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ก่อนนะ อ่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลย ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เราผัดเยอะเราก็ใส่น้ำมันเยอะนิดนึง เส้นมันจะได้ไม่ติด ให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ นี่เราทำเยอะ ใส่กระเทียมเจียวลงไป ส่วนหมูเนี่ยเรานำไปหมัก นะ ไม่หมัก หมักไว้ก็คือใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ น้ำตาลนิดนึง แล้วก็เบกกิ้งโซดาปลายช้อนนิดเดียว หมักไว้เนาะ สูตรหมักหมู เดี๋ยวแม่แอนจะไว้สอนคราวหน้าเนาะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองเราก็จะใส่หมูลงไป พอหมูเริ่มสุกเราก็ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปเลย ผัดให้ไข่ สุกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปได้เลย ปรุงรส น้ำตาลใส่ประมาณสักช้อนหนึ่ง ซีอิ๊วขาว2ช้อน น้ำมันหอยจ้า มาตอนแรกเราใส่ที่เส้นมาแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะประมาณช้อนเดียวพอ ผัดไปทั่ว ใส่ผักคะน้าลงไป ผัดจนกว่าผักจะสุกเนาะแล้วก็โรยพริกไทยใช้ได้เลย โรยพริกไทย เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ